ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหนังสือเสียง ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับหนังสือชีวิตใหม่ ตอนที่ สิบเอ็ด สวยที่สุด แต่ก็ทำให้เราหลงทางมากที่สุด พวกเราเริ่มคุ้นเคยกับเสียงแตร การขับขี่สัญจรของบรรดาคลื่นมหาชน บนหลังมอเตอร์ไซค์ หลังจากที่คณะใช้ชีวิตเดินทางในเวียดนามมาแล้วเกือบสองสัปดาห์ รวมถึงการขับรถชิดขวา ซึ่งเราเริ่มมาตั้งแต่เดินทางในลาว จากการที่ผมได้เข้าไปลงทุนทำธุรกิจด้านนิคมอุตสาหกรรมทางตอนใต้ ทำให้ได้มีโอกาสคลุกคลีทำงานกับหุ้นส่วนและพนักงานชาวเวียดนามจำนวนมาก รู้ว่าชาวเวียดนามนั้นเป็นชนชาติที่มีความอดทน ใฝ่รู้ พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และมีความจริงจังต่อการใช้ชีวิต เพื่อการทำงานเป็นอย่างมาก ย้อนหลังไปเมื่อเกือบ สามสิบ ปีก่อน เวียดนามยังอยู่ในสภาพที่อ่อนแอทางเศรษฐกิจ ประเทศถูกปิดไม่ค้าขายกับต่างประเทศ สังคมบอบช้ำจากสงครามมาโดยตลอด ประชาชนยากจนมาก ประเทศไทยยังไม่มีคู่แข่งทางด้านการเกษตรและอุตสาหกรรม ตอนนั้นเวียดนามยังต้องอาศัยสินค้าอุปโภคบริโภคจากไทยมากมายด้วยซ้ำ เมื่อตอนที่ผมไปเวียดนามครั้งแรก ยังเห็นของใช้จากประเทศไทยตามร้านค้าต่างๆ แต่ระยะหลังมานี้แทบไม่เห็นอีกต่อไป แถมยังเห็นสินค้าเวียดนามเข้าไปตีตลาดของไทยในลาวอีกด้วย แต่ที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือ ตอนนี้นักธุรกิจจากเวียดนามเข้าไปลงทุนในลาวกันจนไต่ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งไปแล้ว และคนลาวที่รวยที่สุดก็เป็นคนเวียดนามอีกด้วย นอกจากนี้การเปิดประเทศของจีนในช่วง ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา นับว่ามีส่วนช่วยนำเวียดนามไปสู่การพัฒนาอย่างก้าวกระโดด และผมเชื่อว่าพื้นฐานของการเมืองที่มั่นคงของเวียดนาม จะเป็นตัวขับเคลื่อนให้เวียดนามก้าวไปสู่อนาคตได้อย่างต่อเนื่องและมั่นคง ผมมักจะพูดอยู่เสมอๆในรายการและผ่านสื่อต่างๆว่า ก่อนไทยมีคู่แข่งในพื้นที่น่ากลัวคือจีน แต่ในอนาคตผมเชื่อว่าเวียดนามจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในภูมิภาคนี้ ซึ่งคนไทยควรจะต้องคิดกันได้แล้วว่าจะทำอย่างไรเราถึงจะวิ่งได้เร็วกว่าที่กำลังเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ แม้โดยส่วนตัวผมแล้ว ผมเชื่อว่าคนไทยเป็นคนฉลาด มีความสามารถสูง แต่นิสัยที่เห็นแก่ตัวเอาแต่เล่นพรรคเล่นพวก ทุจริตติดสินบน และการจ้องแต่จะทำลายซึ่งกันและกัน จะเป็นตัวบ่อนทำลายให้ไทยกลายเป็นผู้ตามอย่างน่าเสียดาย เพราะเท่ากับว่าเราไม่คิดที่จะช่วยกันรับผิดชอบอนาคตของสังคมไทยร่วมกันเลย ในเช้าวันที่ สี่ พฤษภาคม ผมและคณะก็เข้าใกล้เขตชายแดนจีนเข้าไปทุกขณะ เรามาถึงเมืองเกาบัง และตกลงที่จะค้างคืนกันที่นี่สองคืน โดยสถานที่จอดรถของเราเป็นโรงแรมของรัฐบาล สวยงามเรียบร้อยตกแต่งสไตล์ยุค เจ็ดสิบ ที่นี่เรามีพื้นที่จอดรถกว้างขวางทีเดียว ซึ่งในวันที่ สาม พฤษภาคม กว่าจะมาถึงนี่ก็ปาเข้าไป หกโมงเย็นพอดิบพอดี ช่วงเดินทางมาถึงเมืองเกาบัง คณะคาราวานขับรถมาแบบสบายๆ ไม่เร่งรีบ หลังจากที่เจอเส้นทางหฤโหดไปเมื่อสองวันก่อน เส้นทางจากเมืองเย็นไป ไปเมืองไถเงียน เมืองอุตสาหกรรมเหล็กแห่งแรกของเอเชียอาคเนย์ กว่าจะขับมาถึงเมืองไทเหงียน เล่นเอาคนขับรถกับคนนั่งสะบักสะบอมไปตามๆกัน เส้นทางไกลผิดคาดกว่าที่คิด ถนนมืดมาก สองข้างทางไม่มีป้ายบอกทางและไฟส่องสว่างเลยแม้สักดวงเดียว แถมเรายังหลงทางอยู่นาน ส่วนหนึ่งก็มาจากถนนที่กำลังก่อสร้าง เราจึงวิ่งได้ช้ามาก กว่าจะมาถึงเมืองไทเหงียนก็สี่ทุ่มกว่าเข้าไปแล้ว ข้าวเย็นวันนั้นไม่ต้องพูดถึง ผมรู้สึกหิวจนต้องหาอะไรรองท้อง โชคดีที่คนขับได้ขนมพร้อมนมกล่องหนึ่งพอช่วยแก้หิว ไปได้ช่วยขณะ ส่วนคนอื่นๆในทีมต่างรอกินฝีมือเชฟบัวลม ซึ่งกว่าจะได้กินข้าวก็เกือบเที่ยงคืน พวกเราทุกคนจึงพร้อมใจกันยกให้เส้นทางนี้เป็นสุดยอดของเส้นทางอย่างเอกฉันท์ เดิมทีนั้นคณะเราจะแวะเข้าไปจอดที่พักอุทยานแห่งชาติบาเบ ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเมืองไทเหงียนและฮานอย ที่นั่นมีทะเลสาบธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเวียดนาม แต่น่าเสียดายมากที่เมื่อทีมพาราโนรามาออกมาไปลุยสำรวจกันก่อนล่วงหน้า รีบวิทยุมาแจ้งว่าเขาไปถึงอุทยานไม่ได้เพราะฝนตกหนักจนเกิดดินถล่ม คณะของเราที่กำลังตามมาก็เลยรีบหันหัวรถกลับแทบไม่ทัน แต่ที่แย่กว่านั้นคือต้องหาที่กลับรถกันให้วุ่น บนเส้นทางที่เป็นเขาสูงชันและคับแคบ จากเมืองเกาบังใช้เวลามาน้ำตกบานยอกอีกประมาณ สามชั่วโมงครึ่ง เอารถโฟร์วีลมาสองคัน เพราะรถใหญ่เข้าไม่ได้ ระยะทางอีกไม่กี่กิโลเมตรก็จะถึงบริเวณน้ำตก ได้เจอกับรถเทรลเลอร์ติดหล่มเพราะฝนตกหนัก กว่าเราจะมาถึงที่นี่ก็ปาเข้าไปบ่ายแล้ว เราจึงเลือกสั่งอาหารจากร้านค้ากันไว้ก่อน ได้แก่ ไก่ต้มกระดูกหมูทอด น้ำซุปจากผักคะน้า ไข่เจียวทอด ผัดเนื้อพริกหยวก ปลาทอด กะว่าพอลงไปเที่ยวชมน้ำตกเสร็จ กลับขึ้นมาก็คงทำเสร็จพอดี แน่นอนว่าแถบนี้ยังคงเป็นที่อยู่อาศัยของชนเผ่าต่างๆ เช่น เตย ม้ง หน่ง เย้า ซึ่งมีจำนวนมากกว่าชาวเวียดนาม น้ำตกบันยอกในจังหวัดหลางเซิน เป็นน้ำตกที่สวยงามมาก อยู่ติดเขตชายแดนเวียดนามตอนเหนือกับจีน โดยแบ่งอาณาเขตครอบครองกันคนละครึ่ง มีเส้นเสากั้นแบ่งเขตชัดเจน ทางฝั่งเวียดนามยังมีสภาพเป็นทุ่งนา แต่ทางฝั่งจีนมีรีสอร์ทใหญ่ตั้งอยู่ ในจีนเรียกว่าน้ำตกเต๋อเทียน